ณเดชน์ คูกิมิยะว่าที่เจ้าบ่าวนอกจากจะเตรียมงานแต่งแล้วยังซ้อมเลี้ยงลูกสาวกับถักเปียสวยๆ รอส่งลูกไปโรงเรียนแล้ว ใกล้จะถึงงานวิวาห์แล้วสำหรับคู่ของพระเอกสุดหล่อณเดชน์ คูกิมิยะกับนางเอกสาวคนสวย ญาญ่า อุรัสยา ซึ่งตอนนี้ทั้งสองคนกำลังเตรียมตัว ในเรื่องของพิธีการต่างๆ และเรื่องของสถานที่รวมถึงชุดแต่งงาน เพราะนับถอยหลังเหลืออีกไม่กี่เดือนแล้ว โดยด้านณเดชน์นั้นได้เคยให้สัมภาษณ์ว่างานแต่งจะจัดขึ้นประเทศนอร์เวย์ที่บ้านเกิดจังหวัดขอนแก่น และเลี้ยงกับเพื่อนๆที่กรุงเทพ หลายคนนั้นต่างเฝ้ารอวิวาห์หวานของทั้งสองคนเร็วๆนี้แล้ว และต้องบอกเลยค่ะว่าณเดชน์และญาญ่านั้นได้ plan หลังแต่งงานเอาไว้แล้วว่าอยากมี baby สร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะ และได้มีการตั้งชื่อลูกสาวและลูกชายไว้เป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าเป็นการวางแผนครอบครัวที่ค่อยๆเริ่มค่อยๆก้าวอย่างมั่นคง นอกจากจะเตรียมตั้งชื่อลูกๆและซ้อมเรียกชื่อเอาไว้แล้ว ว่าที่คุณพ่อแบรี่นั้น ในอนาคตอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเจ้าตัวนั้นได้ซ้อมถักผมเปียจากว่าที่ภรรยาญาญ่าไว้เป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับบอกว่าเป็นการซ้อมถักเปียให้กับลูกสาวตอนไปโรงเรียน และณเดชน์นั้นยังได้ลงภาพและแคปชั่นเอาไว้ว่า ผมเก่งไหมครับ ฝึกมัดผมเปียให้ลูกก่อนไปโรงเรียน หลายๆคนเนี่ยได้อ่านข้อความแคปชั่นแล้วยิ้มตามไปด้วยเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ว่าที่คุณพ่ออ่อนโยนและก็น่ารักมากๆ อยากเห็นภาพอุ้มลูกสาวเร็วๆจังเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ